รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัทดองกิประเทศไทยจำกัด ร้านค้าอันดับหนึ่งด้านสินค้าประเภทของใช้และอาหารคุณภาพดี นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น เดินหน้าขยายสาขาใหม่อย่างต่อเนื่อง เปิดตัวดองดองดองกิ สาขาที่ ห้า สาขาซีคอนบางแค ชูคอนเซปต์ Real ดองกิ ให้บรรยากาศเหมือนเดินดองกิโฮเต้ประเทศญี่ปุ่น เพื่อยกระดับการช้อปปิ้ง hang out และเป็น food destination ในสไตล์ญี่ปุ่นอย่างครบวงจร ตอบโจทย์ทุกคนในครอบครัว ในวันเปิดให้บริการวันแรก มีลูกค้าให้ความสนใจอย่างเนืองแน่น มิสเตอร์โยสุเกะกล่าวว่าการเปิดสาขาดองกิแห่งใหม่นี้เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า
我々いち号店が本店になりますので、えー、まあ、バンコクを越えて、えー、西側のお客様来なければならないので、
สะดวกในการเดินทางที่จะมาใช้บริการของดองกิและได้สัมผัสบรรยากาศการตกแต่งแต่ละโซนของดองกิที่นี่ให้เหมือนกับได้ไปซื้อของในญี่ปุ่นจริงๆเน้นสินค้าด้านอาหารวัตถุดิบสดใหม่และขนมญี่ปุ่นที่ถูกใจทุกๆคนแน่นอน
西側に早く作りたい、まあ、そういう思いを持っていましたら、あのタティアさん、シーコンのオーナーがいらっしゃいました。
เราก็คาดว่าดองกิเนี่ยจะมียอดขายที่ดีทำให้ลูกค้าซีคอนบางแคนี่มีมากขึ้น Japanese ในหมู่คนไทยก็ถือว่าเป็นพรีเมียม เราก็จะได้ชื่อว่าเป็นการที่ได้ image ที่ดีเพิ่มขึ้นด้วย